คือต้องเน้นย้ำว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส เนื้อเนี่ยดี น้ำซุปเนี่ยก็เด็ดนะ ร้านอยู่ในกรุงเทพนี้เองนะคะ ว่าแต่จะดีงามอย่างที่บอกหรือเปล่า ต้องตามไปพิสูจน์กันค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โห นี่ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมถนนอ่อนนุช ปากซอยอ่อนนุช สามสิบทับหนึ่งค่ะ อยู่ตรงข้ามวัดยางค่ะ ชื่อร้านบ้านเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสค่ะ เดินเข้ามาในร้านครั้งแรกนี่นะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าทำร้านได้ถูกใจวัยรุ่นมากๆเลย ตกแต่งด้วยลายเส้นสีดำตัดกับพื้นสีขาว ดูสะอาดสะอ้านตา ชวนให้น่านั่งและเช็คอินเป็นที่สุดค่ะ โดยที่มาที่ไปของร้านนี้นะคะ เกิดจากการชื่นชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่หาก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสรสชาติดีๆ อร่อยๆเนี่ยยากมากๆ เลยอยากทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสอร่อยๆไว้ทานเอง แต่ไหนๆก็จะทำแล้วก็เปิดร้านซะเลย เพราะว่าต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้ชิมว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสอร่อยๆเนี่ยมันเป็นยังไง ก็เลยชวนเพื่อนๆที่เป็นคอก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนกันเนี่ยมาร่วมหุ้นเปิดร้านนี้ขึ้นมา โอ้คุณผู้ชมน่าทานมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูเมนูของร้านนี่ ต้องบอกเลยว่าดีงามจริงๆนะ มีทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย เอ็นตุ๋น ลูกชิ้นเนื้อ และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำซุปค่ะ ที่เจ้าของร้านเนี่ยการันตีนะคะว่าสูตรน้ำซุปนี้เนี่ยช่วยกันคิดค้นผสมจนได้น้ำซุปที่ลงตัวที่สุด ซึ่งเขาใช้กระดูกวัวล้วนๆเคี่ยวจนมีความกลมกล่อม นี่ตักขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชมดูสิครับ หอมกลิ่นเนื้อค่ะ ที่แค่เดินผ่านเนี่ยได้กลิ่นก็อยากแวะชิมแล้วอ่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบเกาเหลา โอ้โห นี่ก็มีมาแบบครบเครื่อง ทั้งเนื้อที่สดใหม่ นุ่ม ไม่เหนียว เนื้อเปื่อย ก็มีความเปื่อยกำลังดีติดมันนิดๆ นี่ แล้วก็เอ็นตุ๋นนะคะ คุณผู้ชมก็มีความนุ่มหนึบ ส่วนลูกชิ้นเนื้อก็มีความเด้งเหนียวนุ่ม ที่สำคัญนะคะ ลูกชิ้นเนื้อร้านนี้ไม่ใส่สารบอแรกซ์ เน้นย้ำตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่จุใจค่ะ โอ้โห ทางร้านเขาก็มีนี้ด้วยนะ ลวกจิ้มพิเศษมาให้บริการ ทานกับน้ำจิ้มที่คุณสามารถปรุงเองได้ตามใจชอบเลย บอกได้เลยว่ารสชาติเข้ากันได้ดีดี ทานแล้วติดใจสุดๆ เห็นแบบนี้มาดูราคากันสักหน่อย ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นเกาเหลาเนี่ยชามละ เจ็ดสิบบาทค่ะ แต่เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาใจดีนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่ามีราคาพิเศษให้กับผู้ที่ชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยด้วยนะคะ เพียงแค่บอกนะ บอกเจ้าของร้านว่าเออดูร้านนี้เนี่ยมาจากรายการเรื่องดีๆทั่วไทย ถ้าสั่งเกาเหลาทางร้านลดให้เลย เหลือเพียง หกสิบบาทเท่านั้น คุณผู้ชมคะต้องรีบไปกันแล้ว โอ้โห ของคาวก็ไปแล้วแบบนี้ ร้านนี้เขามีเมนูของหวานด้วยนะ นี่เมนูของหวานเนี่ยทีมงานของเราไปชิมแล้วเนี่ยการันตีว่าอร่อยจริงๆนั่นก็คือลอดช่องน้ำตาลข้นนี่เป็นสูตรเด็ดจากเพชรบุรีเลยนะคะที่ทางร้านเขาทำเองเอาไว้ให้กินปิดท้ายอีกด้วยเชื่อได้ว่าต้องเป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจของคุณผู้ชมแน่ๆเลยค่ะนั่นก็คือร้านบ้านเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสใครเป็นสายเนื้อแนะนำเลยนะคะร้านนี้เปิด เก้าโมงครึ่งยาวไปจนถึง สี่โมงเย็นค่ะหยุดทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนสามารถโทรไปจองนะคะหรือว่าไปสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะที่เราขึ้นในบนหน้าจอแล้วคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาแคปภาพเอาไว้ได้เลยนะคะใครไม่สะดวกเดินทางไปก็สามารถสั่งผ่านทาง ไลน์ แมน หรือโรบินฮูดได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าร้านนี้อร่อยมากคุณผู้ชม confirm อีกครั้งค่ะทีมงานของเราไปชิมมาแล้วอร่อยเด็ดจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ